ตินา นาตี้อยากรู้จังว่าคลิปนี้เขาทำยังไงสวยจังค่ะ
อ๋อได้สิไม่ยาก ตามมาติ๊นาบอกให้ค่ะ
เธอน่ารักเอาไปหนึ่งธงเธอน่าหลงเอาธงไปซะ อีกหนึ่งธงให้เธอก็หาทำใจ
ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป TikTok ค่ะ แล้วกดเครื่องหมายบวก เราก็จะมาอยู่หน้านี้ เราก็คลิกอัปโหลดเลยค่ะ แล้วเลือกภาพสวยสำหรับวันอาทิตย์เลยค่ะ เราก็ได้ภาพสวยมาแล้ว คลิกแก้ไขค่ะ แล้วแตะรูปให้เป็นกรอบสีขาว จากนั้นใช้สองนิ้วย่อรูปให้เส้นสีขาวอยู่ตรงขอบเฟรมเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนเส้นสีขาวด้านล่างไปหกวินาทีค่ะ แล้วคลิกแบ่งฉาก แล้วลบส่วนที่เกินทิ้งไปค่ะ จากนั้นย้อนกลับมาด้านหน้า แล้วแตะรูปให้เป็นกรอบสีขาว แตะสามเหลี่ยมชี้ลงซ้ายมือค่ะ แล้วคลิกเอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์นี้เพื่อนๆจะเลือกเอฟเฟกต์อะไรก็ได้เลยนะคะ ส่วนติ๊นาขอเลือกแบบนี้ค่ะ แล้วลากเอฟเฟกต์ตามต้องการ เสร็จแล้วเราจะไปเอาภาพสวยเรามาอีกหนึ่งรูป จะเลือกเป็นภาพเก่าก็ได้นะคะ แต่ติ๊นาขอเลือกเป็นภาพนี้ค่ะ เมื่อได้มาแล้วคลิกถัดไปเลยค่ะ แล้วเลื่อนหาคำสั่งครอบตัดค่ะ แล้วเลือกอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นก็เลื่อนรูปเราลงมาจัดดูให้สวยงาม จากนั้นลากภาพซ้อนนี้ออกไปให้เท่ากับรูปแรกเลยค่ะ จัดดูตามเห็นสมควรแล้ว ไปที่บันทึกด้านบนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะไปเพิ่มสติกเกอร์ พิมพ์คำว่ากรอบหรือเฟรมก็ได้ค่ะ แล้วเลื่อนหาเฟรมที่เราชอบเลยค่ะ เพื่อนๆจะเลือกเฟรมอะไรก็ได้นะคะ แต่ติ๊นาขอเลือกแบบนี้ค่ะ แล้วคลิกสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะนำสติกเกอร์วันอาทิตย์เข้ามา ให้เพื่อนๆพิมพ์ด้านบนนี้เลยนะคะ วันอาทิตย์ แล้วเลือกตามที่ชอบเลยค่ะ ส่วนติ๊นาขอเลือกแบบนี้ จากนั้นก็จัดให้สวยงาม เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆต้องการใส่เสียงเพลงก็ไปเพิ่มเสียงเพลงด้านบนเลยค่ะ เมื่อเราได้เสียงเพลงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่บันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเลือกปก ใส่แคปชั่นแฮชแท็กชื่อช่องอย่าลืม ตรวจดูความเรียบร้อย โพสต์ได้เลยค่ะ
เธอน่ารักเอาไปหนึ่งธงเธอน่าหลงเอาธงไปซะ